ก็ได้แนวคิดใหม่ๆที่อาจจะมองข้ามไปหรือว่าได้เห็นการแลกเปลี่ยนของโรงพยาบาลอื่นๆร่วมมาค่ะ
ก็เป็นตัวแทนทีม HA เนาะเป็นเภสัชกรนะคะ ก็คือทางโรงพยาบาลกำลังจะ re-accredit พอดีเลย ก็ได้รับ พลังจากอาจารย์เนาะแล้วก็ได้รับตัวอย่างดีๆจากโรงพยาบาลสวนดอกนะคะ
ก็จากเมื่อเช้าเข้า section ของเรื่องของ 3P นะคะ ก็จากแต่เดิมเนี่ยก็จะเป็น 2P Safety ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก 1 P ก็คือ People เนาะก็เดี๋ยวจะนำในเรื่องของที่อาจารย์ให้คำแนะนำนะคะ ไปปรับใช้แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน ในโรงพยาบาลต่อค่ะ
การประชุมในวันนี้ก็คือมีหัวข้อที่แบบหลากหลาย แล้วก็สามารถนำไปแบบทำกับทีม HA ของโรงพยาบาลได้เงี้ยค่ะก็สามารถไปปรับใช้กับโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีหัวข้อที่แบบ ครอบคลุมค่ะก็คิดว่าแบบมีประโยชน์มากอะค่ะก็คือถ้าใครได้มีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมงานประชุมหรือว่ามาอบรมเนี่ยก็แนะนำค่ะ
ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจจากที่นี่นะคะก็คือเดี๋ยวจะนำสิ่งที่ได้จากที่นี่นะคะ ไปส่งต่อให้กับทางทีมที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็พัฒนางานคุณภาพของโรงพยาบาลนะคะ ตามมาตรฐานของ HA ค่ะ
แฮกเชียงใหม่อะค่ะเป็นเครือข่ายที่ช่วย เพิ่มพลังในเรื่องของการทำงานคุณภาพให้กับโรงพยาบาล โดยเฉพาะ โรงพยาบาลจอมทองก็ได้รับความเมตตาจากแฮกมาโดยตลอดค่ะอาจารย์สำหรับงาน ในปีนี้ในธีมของ Synergy Safety Well-being ค่ะก็ เรารู้สึกยินดีมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในงานค่ะก็เข้ามาในงานแล้วสัมผัสถึงพลังที่เราได้รับจากเครือข่าย
ในนามของ HAC เชียงใหม่ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม Regional Forum ในครั้งนี้นะครับ อยู่ในธีมของ Synergy for Safety and Well-being ต้องกราบขอบพระคุณสรพนะครับ พันธมิตรตลอดกาลของเราที่ช่วยสนับสนุนงานนี้ให้ดำเนินการไปได้นะครับ ขอบพระคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย ที่เข้ามาให้ความรู้และแชร์ประสบการณ์ ขอบพระคุณท่านผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน และท้ายที่สุดผู้สนับสนุนจากบริษัทห้างร้านและเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ และพบกันใหม่ในการประชุม National Forum ครั้งที่ 24 ในธีม Growth Mindset for a Better Healthcare System ในวันที่ 12-15 มีนาคมนี้ ปี 2567 ครับ ขอบคุณครับ